ครับสวัสดีครับมื้อนี้ Bawsodsai นะครับอยู่ที่ วัดสุจินนาภิรมย์ครับพี่น้องครับ ตำบลโคกค้อน บ้านโคกค้อนตำบลโคกค้อนอำเภอตะบัวจังหวัดหนองคายครับ
เรื่องสีมากครับ
อ่าเฮามาเบิ่งการ
บัตรเป็นศูนย์หนึ่ง
สอยดาวการกุศลครับพี่น้องครับมาคนกะบ่ค่อยท่านหลายปานใดครับมาชมบรรยากาศครับพี่น้องครับ
หนึ่งร้อย
การสอยดาวครับ
ที่ หนึ่งร้อย
รางวัลกะ มีหลายอยู่ครับพี่น้องครับ
เราไปเปลี่ยนครับเรา
รางวัลก็มีหลายอยู่ มีสักว่าทีวีนะครับหลายอย่างครับนี่
ตัวมาที่ก็ได้นะครับ
อ่าเขียงร่วมถึงโอ้หลายอย่างครับพี่น้องครับ นี่ก็คือ
คือไทยว่า
อ่าจุดจำหน่ายบัตรนะครับ
สามบาทร้อยสามบาทร้อย
สามบัตรร้อยครับสามบัตรร้อยครับพี่น้องครับ
เพื่อจะได้ มาแข่งซื้อ
อ่าของรางวัลใหญ่มีอย่างแน่นอนครับ
เป็นสี
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
สามพันร้อยครับพี่น้อง
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็มีครับมอเตอร์ไซค์ก็มี
สามพันร้อยสี่ร้อยกับไม่แลกคูปอง แลกคูปองหรือมาแลกเอาของ
นี่คือจุดอ่า
ผู้ใดได้ทีวี
ตรงนั้นจุด
นะครับ
ซื้อบัตรตรงนี้จุดยังครับเนี่ย
แต่บอกเพิ่นครับเพิ่นจะได้โอนออกมาให้นะครับ
จุดตรงนี้จุดขายหลอดขายเบอร์เนาะ อ๋อครับผม
ส่วนมากมีตัวเป็นเอา
อ่ามา ไอ้ป้าทำเนี่ยสิมาเอาเขียงบ่ครับเมื่อนี้
ทับทีมไปกับทีมออกเลย
เอาเครื่องซักผ้า
นะครับ
นึกว่ามันสิเอาเขียง
โอ้ยบ่เอาเขียง
หลายและบ่
สามพันร้อยครับพี่น้องมาซื้อครับเอ่อมาซื้อ
<laughs>
สามพันร้อยครับมาซื้อได้ครับซื้อแล้วก็มาเปลี่ยนคูปอง
ครับ
นะครับ ผู้ใดเป็นคูปองแล้ว
อ่ะ
ได้ของแต่ไปเปลี่ยน
ครับ
ป้าเอาเขียงฉันได้เขียงอีก
<laughs> ได้เขียง
ทำงาน
ได้หยังป้าเบิ่งอีกโล
ได้เขียงก็ได้มีด
สำหรับที่
ได้มีด
ได้ทุกคนครับได้ทุกคน
อันนี้เขาไปเห็นลาบตัวนี้
เอ่ออีหยังอีกคั่นเครื่องซักผ้า
น้ำยาปรับผ้านุ่มโอ้ยโอ้
ยัง รุ่นน้ำอยู่รุ่นน้ำอยู่ได้เนี่ย
เป็นจังได
จะเคยได้เครื่องซักผ้าเนี่ย
้เจ้าของ
เขียงอีกแล้ว
เครื่องซักผ้าเพิ่นบ่ได้เมื่อบ้านนี่ ครับ
โอ้ยังงั้น
ได้เมื่อบ่ ได้แล้วได้เมื่อบ้านนี่
โอ้ยบ่ได้ดอกสดใส้
โอ ยจากบาทดังเอาบาทสดใสสิมาอันนั้นคือกันเด้อครับ
นะครับ
สามบาทร้อย
สามพันร้อยเดียว
ขอบคุณครับ
เอามาซื้อบัตรได้มาเปลี่ยนคูปอง
เอามอเตอร์ไซค์บ่ครับ ครับสาธุโอ้เสียมอเตอร์ไซค์
เป็นคูปองเสร็จแล้วก็ไป
เอาพ่อตาได้ยังขนาดพ่อตาได้ยังได้ยัง
ซื้อของข้างใน
โอ้ยได้ปูหูหนูโอ้ยพอดีละเอาไปนอนวัด
นะครับไป ข้างใน
<laughs> เอาไปนอนวัดนอนว่าพอดีละ
เริ่มไป
สามพันร้อยสามพันร้อย
สามบัตรร้อยสามบัตรร้อยเฮงเฮงปังปัง
ปังปังเด้อ
ได้สตางค์บัตรละร้อย ข้างในร้อยนึงไปแลกกับเงินนะครับเงินคู่ไทยเลย
มอเตอร์ไซค์ป่ะครับ
นะครับ
มอเตอร์ไซค์กับเครื่องซักผ้าเนาะ
รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
อืม
เครื่องซักผ้าตู้เย็นทีวี
ได้แหละครับพี่น้องครับ
นะครับหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง
เดี๋ยวเขามาแกะเบิ้ง
มาครับ
มาแกะเบิ้ง
สามพันร้อยคุ้มค่าครับ
แกะเบิ้งว่าสิได้หยัง
มอเตอร์ไซค์ยังไม่ออกครับตู้เย็นออก ทีวีออกเครื่องซักผ้าออกเครื่องนึงทีวีออกเครื่องนึงครับ เมื่อนั่นก็ มันพัดลม
โอ้เพื่อเจ๊งเนี่ย
พัดลมออกหนึ่งตัว
เสยมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
สามพันร้อยครับพี่น้อง
ครับพี่
ผู้ใดมาท่านใดรถมอเตอร์ไซค์มาซื้อ
มันกระโดดกระเดี่ยด้วยเนาะ
มาซื้อบัตร สามพันร้อยสามพันร้อย จับบัตรหัน
อยากได้มอเตอร์ไซค์นี่
สามพันร้อย อยากได้หยังอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ดิ
โอ้ยมอเตอร์ไซค์อีดีหมอน
โอ้ย
หมอนข่อยมักนอนเนาะบัดนี้เนาะ
เอารถมอเตอร์ไซค์ไปขี่ เอาสามพันร้อย นะครับ ซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ร้อยเดียวครับ
โอ้ยแตกดากป่า ค้นหาป่าก็ได้แตกดากป่าอีหลีพี่น้อง
เครื่องซักผ้าร้อยเดียวที่นี่ ร้อยเดียว
โอ
เออ้มา
ยบ่หมันบ่หมัน
สามสี่ห้า
เอาสำหรับที่นี่ก็ กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจบ่าวสดใสคือเราเหมือนเดิมครับพี่น้องครับคลิปหน้าว่ากันใหม่สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
สามบัตรร้อยครับพี่น้องไม่ต้องซื้อบัตรนะครับ เออ ไม่เออคูปองครับ